เขาบอกว่าคนเราเนี่ยต้องกินน้ำวันละ 8 แก้ว แต่ต้องมีแก้ว 8 ใบด้วยไหมเนี่ยอันนี้ฉันไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ว่าฉันมีจะครบแล้วล่ะ ก็มีครบ 8 ใบแล้วมันอุ่นใจกว่า เพราะอะไรที่ออกใหม่เราก็ต้องอัปเดตเสมอๆเนี่ยคือแก้วน้ำสุญญากาศเรดดี้ของ Seagull นะ ฉันก็จัดมาเลยค่ะ ทั้งสองสีสองใบสองไซส์สองขนาด ฉันชอบตรงที่จุกซิลิโคนของเขาเนี่ยปิดสนิทมันไม่เคยหกเลอะเทอะโต๊ะทำงานฉันเลย คนที่ซุ่มซ่ามอย่างฉันเนี่ยต้องจัดสิ่งนี้ตลอด เนี่ยแล้วจุกเขาสามารถหมุนได้ 360 องศา แล้วเขามีมาให้เลือกตั้งสองไซส์เลยนะคะ ไซส์เล็กเอาไว้พกพาไปข้างนอกส่วนไซส์ใหญ่แล้วก็ไว้ใช้ที่บ้าน ผลิตจากสเตนเลส 304 ทั้งใบทั้งใบเลยอะคุณนะคือสเตนเลส 304 เนี่ยต้านทานการเกิดสนิมแล้วก็ทำให้เก็บร้อนเก็บเย็นได้ยาวนาน เครื่องดื่มก็ไม่เสียรสชาติไม่มีไอน้ำเกาะแก้วด้วย แล้วที่ว่าอยากคว่ำแบบนี้อู้แต่ว่าคว่ำยังไงมันก็ไม่หกก็จุกซิลิโคนเขาดีจริง ๆ นี่นะเสียบหลอดซิลิโคนลงไปหลอดซิลิโคนเนี่ยล้างทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะเพราะว่าเปิดแบบนี้แล้วก็ล้างได้เลยอ่ะอุ้ยสะดวกจริงด้วยอ่ะไม่ต้องใช้หลอดพลาสติกให้มันเปลืองรักโลกมากเลยพร้อมดื่มทุกที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์จริงใครสนใจตอนนี้นะสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยนะจ๊ะต้องดื่มน้ำวันละ8แก้วอย่าลืมต้องดื่มน้ำวันละ8แก้วต้องจัดแล้วล่ะ